พระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายมหาวรรค ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น 1. มหาปทานสูตร ว่าด้วยพระประวัติของพระพุทธเจ้า7พระองค์ เรื่องเกี่ยวกับบุพเพนิวาส 1. ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่กเรริกุดี ณ พระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุหลายรูปกลับจากบิณฑบาต ภายหลังฉันอาหารเสร็จแล้วนั่งประชุมกันที่หอนั่งใกล้กะเลริมณฑป สนทนาธรรมอันเกี่ยวกับบุพเพนิวาส ว่าบุพเพนิวาสมีได้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ 2. พระผู้มีพระภาคทรงสดับคำสนทนาของภิกษุเหล่านั้น ด้วยทิพโสตธาตุอันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ เสด็จลุกจากพุทธอาฏเข้าไปที่หอนั่ง ใกล้กะเลริมณฑปประทับนั่งบนพุทธอาฏที่ปูลาดไว้แล้ว รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เธอทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เรื่องอะไรที่เธอทั้งหลายสนทนากันค้างไว้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นจึงได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับจากบิณฑบาต ภายหลังฉันอาหารเสร็จแล้วนั่งประชุมกันที่หอนั่ง ใกล้กะเลริมณฑป สนทนาธรรมอันเกี่ยวกับบุพเพนิวาสว่า บุพเพนิวาสมีได้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ เรื่องนี้แลที่ข้าพระองค์ทั้งหลายสนทนากันค้างไว้ ก็พอดีพระผู้มีพระภาคเสด็จมาถึงพระพุทธเจ้าค่ะ 3. พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายต้องการจะฟังธรรมิกถาอันเกี่ยวกับบุพเพนิวาสหรือไม่ พวกภิกษุทูลตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้สุคต ถึงการอันสมควรที่พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงธรรมิกถา อันเกี่ยวกับบุพเพนิวาส ภิกษุทั้งหลายได้ฟังจากพระผู้มีพระภาคแล้วจะได้ทรงจำไว้พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นเธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า 4. ภิกษุทั้งหลาย นับจากกัปนี้ถอยหลังไป91กัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก นับจากกัปนี้ถอยหลังไป31กัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในกัปที่31นั่นเอง พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภู ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในภัทรกัปนี้เอง พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า โกกาคมนะ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก บัดนี้ เราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้อุบัติขึ้นมาในโลกภัทรกัปนี้เช่นกัน 5. พระวิปัสสีพุทธเจ้า พระสิกขีพุทธเจ้า พระเวสสภูพุทธเจ้า มีพระชาติเป็นกษัตริย์ ได้เสด็จอุบัติขึ้นในตระกูลกษัตริย์ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า มีพระชาติเป็นพราหมณ์ ได้เสด็จอุบัติขึ้นในตระกูลพราหมณ์ บัดนี้ เราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีชาติเป็นกษัตริย์ ได้อุบัติขึ้นในตระกูลกษัตริย์ 6. พระวิปัสสีพุทธเจ้า มีพระโคตรว่าโกณทัญญะ พระสิกขีพุทธเจ้ามีพระนามโคตรว่าโกณทัญญะ พระเวสสภูพุทธเจ้า มีพระโคตรว่าโกณทัญญะ พระกกุสันทพุทธเจ้า มีพระโคตรว่ากัสสปะ พระโกนาคมนะพุทธเจ้า มีพระโคตรว่ากัสสปะ พระกัสสปะพุทธเจ้า มีพระโคตรว่ากัสสปะ บัดนี้ เราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีโคตรว่าโคตมะ 7. พระวิปัสสีพุทธเจ้า มีพระชนมายุประมาณ 80,000 ปี พระสิกขีพุทธเจ้ามีพระชนมายุประมาณ 70,000 ปี พระเวสสภูพุทธเจ้า มีพระชนมายุประมาณ 60,000 ปี พระกกุสันทพุทธเจ้า มีพระชนมายุประมาณ 40,000 ปี พระโกนาคมนพุทธเจ้า มีพระชนมายุประมาณ 30,000 ปี พระกัสสปะพุทธเจ้า มีพระชนมายุประมาณ 20,000 ปี เรามีอายุเพียงเล็กน้อย ผู้ที่มีอายุยืนก็เพียง100 ปี หรือเกินไปอีกเล็กน้อย พระวิปัสสีพุทธเจ้าตรัสรู้ ที่ ควงต้นแคฝอย พระสิกขีพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ควงต้นมะม่วง พระเวสสภูพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ควงต้นสาละ พระกกุสันทพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ ควงต้นสึก พระโกนาคมนะพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ควงต้นมะเดื่อ พระกัสสปะพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ควงต้นไทร บัดนี้ เราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ควงต้นอสัตตะ 9. พระวิปัสสีพุทธเจ้า ทรงมีคู่พระอัครสาวก เป็นคู่ที่เจริญได้แก่ พระคันธะและพระติสสะ พระสิกขีพุทธเจ้า ทรงมีคู่พระอัครสาวกเป็นคู่ที่เจริญได้แก่ พระอภิภูและพระสัมภวะ พระเวสสภูพุทธเจ้าทรงมีคู่พระอัครสาวกเป็นคู่ที่เจริญ ได้แก่พระโสนะ และพระอุตระ พระกกุสันทพุทธเจ้า ทรงมีคู่พระอัครสาวก เป็นคู่ที่เจริญได้แก่ พระวิทูระและพระสัญชีวะ พระโกนาคมนพุทธเจ้า ทรงมีคู่พระอัครสาวกเป็นคู่ที่เจริญได้แก่ พระพิยะโยสะและพระอุตระ พระกัสสปะพุทธเจ้าทรงมีคู่พระอัครสาวกเป็นคู่ที่เจริญได้แก่ พระติสสะและพระภารทวาชะ บัดนี้เรามีคู่พระอัครสาวก เป็นคู่ที่เจริญได้แก่ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ 10. พระวิปัสสีพุทธเจ้า มีการประชุมพระสาวก3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งมีภิกษุ 168,000 รูป ครั้งที่สองมีภิกษุ 100,000 รูป ครั้งที่สามมีภิกษุ 80,000 รูป พระอัครสาวกที่เข้าประชุม3 ครั้ง ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ พระสิกขีพุทธเจ้า มีการประชุมพระสาวก3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งมีภิกษุ100,000 รูป ครั้งที่สองมีภิกษุ 80,000 รูป ครั้งที่สามมีภิกษุ 70,000 รูป พระสาวกที่เข้าประชุมทั้ง3 ครั้ง ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ พระเวสสภูพุทธเจ้า มีการประชุมพระสาวก3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งมีภิกษุ 80,000 รูป ครั้งที่สองมีภิกษุ 70,000 รูป ครั้งที่สามมีภิกษุ 60,000 รูป พระสาวกที่เข้าประชุมทั้ง3 ครั้ง ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ พระกกุสันทพุทธเจ้ามีการประชุมพระสาวกครั้งเดียว มีภิกษุ 40,000 รูป พระสาวกที่เข้าประชุมล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ พระโกนาคมนะพุทธเจ้า มีการประชุมพระสาวกครั้งเดียว มีภิกษุ 30,000 รูป พระสาวกที่เข้าประชุมล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ พระกัสสปะพุทธเจ้า มีการประชุมพระสาวกครั้งเดียว มีภิกษุ 20,000 รูป พระสาวกที่เข้าประชุมล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ บัดนี้ เรามีการประชุมพระสาวกครั้งเดียว มีภิกษุ 1,250 รูป พระสาวกที่เข้าประชุมล้วนแต่เป็นพระขีณาสพ 11 พระวิปัสสีพุทธเจ้ามีภิกษุ อโศกะเป็นอุปถาก เป็นอัครอุปถาก พระสิกขีพุทธเจ้า มีภิกษุ เขมังกร เป็นอุปถาก เป็นอัครอุปถาก พระเวสสภูพุทธเจ้า มีภิกษุอุปสันตะเป็นอุปถาก เป็นอัครอุปถาก พระกกุสันทพุทธเจ้า มีภิกษุวุฒิชะเป็นอุปถาก เป็นอัครอุปถาก พระโกนาคมนพุทธเจ้า มีภิกษุ โสตทิชะ เป็นอุปถาก เป็นอัครอุปถาก พระกัสสปะพุทธเจ้ามีภิกษุ สัพพมิตตะเป็นอุปถาก เป็นอัครอุปถากบัดนี้ เรามีภิกษุอานนท์เป็นอุปถาก เป็นอัครอุปถาก บัดนี้เรามีภิกษุอานนท์เป็นอุปถาก เป็นอัครอุปถาก พระวิปัสสีพุทธเจ้ามีพระเจ้าพันธุมาเป็นพระบิดา พระนางพันธุมาดีเทวีเป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิด กรุงพันธุมดีเป็นราชธานีของพระเจ้าพันธุมา พระสิกขีพุทธเจ้ามีพระเจ้าอรุณะเป็นพระบิดา พระนางปภาวดีเทวีเป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิด กรุงอรุณวดี เป็นราชธานีของพระเจ้าอรุณะ พระเวสสภูพุทธเจ้ามีพระเจ้าสุปฏิตะ เป็นพระบิดา พระนางยศวดีเทวี เป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิด กรุงอนุมะ เป็นราชธานีของพระเจ้าสุปฏิตะ พระเจ้ากุสันทพุทธเจ้ามีพราหมณ์อัคคิทัต เป็นพระบิดา นางพรามณีวิสาขาเป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิด สมัยนั้นได้มีพระราชาทรงพระนามว่าเขมะ กรุงเขมวดีเป็นราชธานีของพระเจ้าเขมะ พระโกนาคมนะพุทธเจ้า มีพราหมณ์ยัญญทัตเป็นพระบิดา นางพรามณีอุตราเป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิด สมัยนั้น ได้มีพระราชาทรงพระนามว่าโสภะ กรุงโสภวดีเป็นราชธานีของพระเจ้าโสภะ พระกัสสปะพุทธเจ้ามีพราหมณ์พรหมทัตเป็นพระบิดา นางพรามณีธนวดีเป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิด สมัยนั้น ได้มีพระราชาทรงพระนามว่ากิงกี กรุงพาราณสีเป็นราชธานีของพระเจ้ากิงกี บัดนี้ เรามีพระพุทธเจ้าสุทโธทนะเป็นพระบิดา พระนางมายาเทวีเป็นพระมารดาผู้ให้กำเนิด กรุงกบิลพัสเป็นราชธานี พระผู้มีพระภาค ผู้สุคตได้ตรัสเรื่องนี้แล้ว จึงเสด็จลุกจากพุทธอาฏเข้าไปยังพระวิหาร 13 เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จไปไม่นาน ภิกษุเหล่านั้นได้สนทนาเรื่องที่ค้างไว้ต่อไปดังนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ ที่พระตถาคต ทรงมีฤทธิ์มาก ทรงมีอานุภาพมาก ทรงระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ตัดทำเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ผู้ตัดทางได้แล้ว ผู้ตัดวัฏฏะได้แล้ว ผู้ล่วงทุกข์ทั้งปวงได้แล้ว ทั้งโดยพระชาติ พระนาม พระโคตร พระชนมายุ คู่พระอัครสาวก และการประชุมพระสาวกว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระชาติอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระโคตรอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ ท่านผู้มีอายุเป็นอย่างไรหนอ เพราะตถาคตทรงมีปัญญาแทงตลอดธรรมธาตุนี้ จึงเป็นเหตุให้ทรงระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ตัดธรรมเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ผู้ตัดทางได้แล้ว ผู้ตัดวัฏฏะได้แล้ว ผู้ล่วงทุกข์ทั้งปวงได้แล้ว ทั้งโดยพระชาติพระนามพระโคตรพระชนมายุ คู่พระอัครสาวก และการประชุมพระสาวกว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระชาติอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระนามอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระโคตรอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้หรือเพราะเหล่าเทวดาได้กราบทูลข้อความนี้แด่พระตถาคต จึงเป็นเหตุให้ทรงระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ตัดธรรมเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ผู้ตัดทางได้แล้ว ผู้ตัดวัฏฏะได้แล้ว ผู้ล่วงทุกข์ทั้งปวงได้แล้ว ทั้งโดยพระชาติพระนามพระโคตรพระชนมายุ คู่พระอัครสาวก และการประชุมพระสาวกว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระชาติอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จึงมีพระนามอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระโคตรอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นสนทนาเรื่องค้างไว้เท่านี้ 14 ครั้นในเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากการหลีกเร้น เข้าไปหอนั่งใกล้ กะเรริมมณฑป ประทับนั่งบนพุทธอาฏที่ปูลาดไว้แล้ว ตรัสถามภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เรื่องอะไรที่เธอทั้งหลายสนทนากันค้างไว้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นจึงได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จจากไปไม่นาน ข้าพระองค์ทั้งหลายได้สนทนาเรื่องที่ค้างไว้ดังต่อไปนี้ว่า ท่านผู้มีอายุ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏที่พระตถาคตทรงมีฤทธิ์มาก ทรงมีอานุภาพมาก ทรงระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ตัดธรรมเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ผู้ตัดทางได้แล้ว ผู้ตัดวัฏฏะได้แล้ว ผู้ล่วงทุกข์ทั้งปวงได้แล้ว ทั้งโดยพระชาติ พระนาม พระโคตร พระชนมายุ คู่พระอัครสาวก และการประชุมพระสาวกว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระชาติอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระนามอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระโคตรอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ ท่านผู้มีอายุ เป็นอย่างไรหนอ เพราะพระตถาคตทรงมีปัญญาแทงตลอดธรรมธาตุนี้ จึงเป็นเหตุให้ทรงระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ตัดธรรมเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ผู้ตัดทางได้แล้ว ผู้ตัดวัฏฏะได้แล้ว ผู้ล่วงทุกข์ทั้งปวงได้แล้ว ทั้งโดยพระชาติพระนามพระโคตรพระชนมายุ คู่พระอัครสาวก และการประชุมพระสาวกว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระชาติอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระนามอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระโคตรอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้หรือ หรือเพราะเหล่าเทวดาได้กราบทูลข้อความนี้แด่พระตถาคต จึงเป็นเหตุให้ทรงระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ตัดธรรมเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ผู้ตัดทางได้แล้ว ผู้ตัดวัฏฏะได้แล้ว ผู้ล่วงทุกข์ทั้งปวงได้แล้ว ทั้งโดยพระชาติพระนามพระโคตร พระชนมายุ คู่พระอัครสาวก และการประชุมพระสาวกว่าแม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระชาติอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระนามอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระโคตรอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ เรื่องนี้แลที่พวกข้าพระองค์สนทนาค้างไว้ ก็พอดีพระผู้มีพระภาคเสด็จมาถึงพระพุทธเจ้าค่ะ 15 พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเพราะตถาคตมีปัญญาแทงตลอดธรรมธาตุนี้ จึงเป็นเหตุให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ตัดธรรมเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ผู้ตัดทางได้แล้ว ผู้ตัดวัฏฏะได้แล้ว ผู้ล่วงทุกข์ทั้งปวงได้แล้ว ทั้งโดยพระชาติพระนามพระโคตรพระชนมายุ คู่พระอัครสาวก และการประชุมพระสาวกว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระชาติอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระนามอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระโคตรอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ แม้เหล่าเทวดาก็ได้บอกข้อความนี้แก่ตถาคต จึงเป็นเหตุให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตกาล ผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ตัดธรรมเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ผู้ตัดทางได้แล้ว ผู้ตัดวัฏฏะได้แล้ว ผู้ล่วงทุกข์ทั้งปวงได้แล้ว ทั้งโดยพระชาติพระนามพระโคตรพระชนมายุคู่พระอัครสาวก และการประชุมพระสาวกว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระชาติอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระนามอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีพระโคตรอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายต้องการจะฟังธรรมิกถาอันเกี่ยวกับบุพเพนิวาสนอกเหนือจากนี้อีกหรือไม่ พวกภิกษุทูลตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้สุคต ถึงกาลอันสมควรที่พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงธรรมีกถา อันเกี่ยวกับบุพเพนิวาสนอกจากนี้อีก ภิกษุทั้งหลาย ได้ฟังจากพระผู้มีพระภาคแล้วจะได้ทรงจำไว้พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นเธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า เรื่องนี้ว่า เรื่องนี้ว่า เรื่องนี้ว่า